สวยนะสวยนะเห็นไหมเห็นไหมหนูถ่ายให้ไหม
เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะพอพี่เห็นไหม
เก๋อ่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่า
ใส่เก๋ดีพี่ ใช่แล้วเหลือคู่เดียวด้วยนะ <laughs> เหลือคู่เดียวด้วย
เห็นไหมสวยไหมคะ มาสินค้าแต่ละอย่างที่นี่นะคะเขาจะมีสินค้าที่ นะ ทำเองมั่งผลิตมั่งนะคะ นี่เขาเรียกอะไรนะคะ
เผ่า ม้งชาวเผ่าม้งค่ะ
โอเค
นี่เผ่าม้งค่ะ
ไหนคะอันนี้คะ
อันนี้ม้ง
คันนี้เขาเรียกว่าม้งใช่ไหมคะ
อันนี้อาข่า
อันนี้เขาเรียก อ่า
เห็นไหม
อันนี้อาขะ
อาข่าเนี่ยค่ะอาข่าอันนั้นกะเหรี่ยงคอยาว
อาขะค่ะและอันนี้เขาเรียกอะไรคะ และอันนี้เขาเรียกนี่อะไรคะ
อันนี้เป็นแบนโต๊ะเป็นการ์ตูนแบนโต๊ะ
การ์ตูนแฟนโกะค่ะ
แบนโต๊ะ <laughs> ลานนาสาวไทยนี่แหละไทยลานนา
และนี่อะไรคะ ลานาอันนี้ลานาสาวไทยสวยไหมคะโอ้กระเป๋าสวยๆทุกใบเลย
อ่า อันนี้เป็นสาวเกอิชา
อันนี้ นี่สาวอะไรนะคะ
เกอิชา
เกอิชาค่ะ
เกอิชาอันนั้นเป็นแม่มด <laughs> แม่มดแสนสวย
แล้ว อุ้ยอันนี้แม่มดนะคะแต่แม่มดแสนสวยนะคะไม่ใช่แม่มดน่ากลัวนะคะค่ะแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนั้นเป็นกะเหรี่ยงคอยาว
อันนี้กระเหรี่ยงคอยาวโอ้
ใช่สวยๆอันนี้ก็สาวลานนาของผู้หญิงเนี่ย
สวยนะคะ อันไหนคะดูสาวลานาสวยโอ้สาว
ใช่อันนี้ลานนาสามสาว
เห็นไหมมาดูสามสาวลานาเขาจะ
สามสาวลานนาสวยมาก
เห็นไหมคะเออสวยมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
สามสาวลานนา
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ